สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แม่น้ำหนึ่งเล่านิทาน ค่ะ จากหนังสือนะคะ นิทานอีสปก่อนนอน 250 เรื่องสำหรับคุณหนูๆเลยนะคะ และนิทานแต่ละเรื่องนะคะ ก็จะมีข้อคิดและคติสอนใจให้หนูน้อยทุกคนค่ะ ได้เป็นเด็กดี เอาละค่ะ มาถึงเรื่องที่ 7 แล้วนะคะ เรื่องคนเลี้ยงแกะกับทะเล เอ๊ะ เกี่ยวกันอย่างไร มาฟังแม่น้ำหนึ่งเล่านิทานค่ะ คนเลี้ยงแกะพาฝูงแกะมากินหญ้าที่ริมฝั่งทะเล เขามองเห็นคลื่นทะเล โห สวยจังเลย คลื่นก็สวยน้ำทะเลก็สวย แล้วก็มีความสงบในท้องทะเลนั้นด้วย เขาก็เกิดความรู้สึกค่ะ อยากจะล่องเรือขึ้นมา ดังนั้น เขาก็เลยตัดสินใจค่ะ ขายแกะทั้งฝูงเลย เพื่อที่จะอะไรคะ เพื่อที่จะไปซื้อเรือค่ะ และล่องออกไปในทะเล และเขานะคะก็ได้ล่องเรือไปในทะเลค่ะ แต่ไปได้ไม่ไกลค่ะ ก็เกิดคลื่นยักษ์มา โครม เรือเกิดล่มจมค่ะ โอ้โห เขาอะแทบเอาชีวิตไม่รอดเลยทีเดียวนะคะ เขาก็เลยต้องยอมทิ้งทุกอย่างไว้ในทะเลค่ะ แล้วว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งอย่างทุลักทุเล โอ้ยถึงฝั่งสักทีเกือบเอาชีวิตไม่รอดเนี่ยคลื่นน่ากลัวจริงๆเลย โอ้เรือก็พังไปหมดเลยเนี่ย ไม่นานหลังจากนั้นในวันที่คลื่นสงบ เพื่อนของเขาก็เอ่ยขึ้นมาว่า อยากจะไปร่องเรือเล่นในทะเลบ้าง เขาได้แต่ตอบไปว่า งั้นก็ขอให้โชคดีนะ แต่ภายใต้คลื่นที่สงบ มันอาจมีความโหดร้ายซ่อนอยู่ก็ได้ จริงไหมคะเด็กๆ โอเคค่ะ ก็จบลงไปนะคะสำหรับคนเลี้ยงแกะกับทะเลนั่นเองค่ะ เด็กๆหลายท่าน เด็กๆหลายคนอาจจะเคยไปเที่ยวทะเลกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ เคยเห็นคลื่นกันใช่ไหมบางครั้งคลื่นก็ลูกเล็กๆ บางครั้งคลื่นก็ลูกใหญ่ และบางครั้งทะเลก็ไม่มีคลื่นเลย นั่นแหละค่ะ บางทีนะคะ การที่ไม่มีคลื่นนั้นอาจจะแฝงไปด้วยอันตรายก็ได้ค่ะ และนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้น้องๆหนูๆได้รู้ว่า แม้แต่สิ่งที่สงบ ก็ยังมีอันตรายแฝงอยู่นั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นิทานก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหม สนุกกันใช่ไหมจ๊ะ ยังไงก็สามารถกดติดตามแม่น้ำหนึ่งไว้ได้นะคะ แล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์มาทักทายกับแม่น้ำหนึ่งได้ด้วยนะจ๊ะ เผื่อจะมีอยากฟังนิทานเรื่องไหน คอมเมนต์มาได้เลยจ้ะ เดี๋ยวแม่น้ำหนึ่งเล่าให้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ เป็นเด็กดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ฝันดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในเรื่องต่อๆไป โอเค บ๊ายบายจ้า